ดำน้อย
คันมีอันนั้นคันมีเลาะกูจะมาไว้อีกนี่
สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อจูสองพี่น้อง จูสองคนกำลัง อ่าแห่มาเฮ็ดทางเนาะพี่น้อง คนกำลังแห่มาเฮ็ดเวียก จูสองในการเฮ็ดทางเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาแวงจู มื้อวานนี้จูปีใหม่เนาะ มื้อวานนี้ จูปีใหม่ จูหนึ่ง เพิ่นแบ่งคนเบิดบ้านเฮ็ดเป็นสองจูเนาะพี่น้อง จูละประมาณซาวกว่าหลังคาเรือนเนาะ มื้อนี้คันเฮาบ่ได้ไปไสก็ว่าสิมาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นหั้นแหละพี่น้อง บางเทื่ออาจจะมา แต่ว่าคันได้ออกมาหน้าก็บ่ได้มาเนาะพี่น้อง
เออมาเริ่มมาหามาอยู่ห่ะ เออ
จูบ้านน้อยเนาะพี่น้อง จูบ้านน้อยกับจูบ้านใต้สุดเขาเจ้ารวมกันเนาะพี่น้อง
ลึกสตะกาลึกหัวล่าน้องอย่ามา งัวกับเป็นเบิดเพชร
โอ้ รวมคนน้อยเนาะ
เออ ปากงัวเป็นปากเบยลูกเล็บ
ผู้ใดซักผู้ใดบ่ซักคือกัน
เป็น
อันเดียว บ่สุดท้ายข่อยบ่ซักก็บ่ว่าน้องสิว่าบ่เป็นน่ะก็ยังดี เขาบ่ได้ซัก
เราเฮาบ่ได้ปล่อย
บ่บ่ได้ซักเขาบ่ปล่อยเขาบ่ไปอยากได้บ่ต้อง
เอ้า
เลย
เออ
มึงบ่ได้ปล่อยกูสิชักมึงมื้อนี้นี่มึงจะมาเบาในนี่
เอาว่าผู้ซักกับบ่ซักกันเป็นอันเดียวเบิดข่อยว่า
ว่าแล้วปล่อย ปล่อยมัน
เพิ่นโซกันเนาะพี่น้อง งัวระบาด
มันจะให้มันเสื่องกันบ่
เป็นโรค ปาดเปื่อยลงเล็บ
เรื่องสิฮัดอันนี้หยังข่อยเด็กก็ได้ดูคือกัน
คู่ปีคู่ปีก็ เป็นโรคคือกันได้พี่น้องอยู่ทางฝั่งลาว
ให้ว่าเขาจะเสื่องก็ได้สั่น
มึงยิ่งเดี๋ยวก็จะบ่ได้ปล่อยให้อะไรดู
อยู่ลาวก็ งัวก็เป็นโรคคือกัน
หาความน้อย
ฮะ
เฒ่า
ไม่ยิ่งบ่ได้ปล่อยให้อะไรดู
จะปล่อยงัวไว้แล้วบ่
ปล่อยไว้แหละเป็นปากเปื่อยร่องเด็บ
มันเป็นโรคบ่
เดี๋ยวลูกพ่อแล้วเจ้า
งัวข่อยเด้อซะ
ว่ามันก็เป็น
อะแล้ว
เป็นแค่แต่มันตัวน้อย กูมันตัวใหญ่
งัวเป็นโรคระบาดหลายเนาะเฒ่าเนาะ
พอเห็นเตียงว่าเตียงออกดูตัวปากพวก ได้
งัวเป็นโรคระบาดหลายพี่น้องช่วงนี้
มันเสื้อเองว่า เบาอะไรกระเทือกเองคือกันแหละ เออมันเถียงกันเอง
จูบ้านน้อยจูบ้านน้อยพี่น้องมื้อนี้
พอเห็นว่าเตียงออกไปปากอะไรเขาพวก
จูบ้านน้อยกับจูบ้านใต้สุด เพิ่นแบ่งพี่น้อง เพราะว่ามันจั่งสิมีเวลาพักผ่อนคันซั้นแม่นบ่มีเวลาพักผ่อน คันเรารวมกันเบิดบ้านเฮ็ดคุมื้อจั่งซี้บ่มีเวลาพักผ่อนเนาะ
งวดหนึ่งกับว่าท่านเบิด
ดูที่เขาก็ยังวัดที่ดู ฮะ มาเลย
เพื่อนใกล้ที่มาวัดนี่มาสามก็ได้เฮาไก่เด้
แม่นะ
โอ้ยสิเมาเขาบ่ทันเป็น
เพิ่นกำลัง มัดเหล็กพี่น้อง มัดแตะ ก็เฮ็ดได้ถือว่า หลายเติบเลยเนาะพี่น้อง หลายเติบเลยจากวัดมาฮอดพี่ก็บ่ได้แม่นไกลๆเด้พี่น้อง จากวัดมาพี่ก็ไกลเติบแหละพู้นพี่น้องวัด ก็บ่แม่นได้เป็น หลายเมตรแล้วบ่พี่น้อง บ่แม่นเป็นร้อยเมตรแล้วบ่เกือบร้อยเมตรแล้วบ่พี่น้อง ไกลปาน ผู้หญิงก็มีหน้าที่มัดแตะเนาะพี่น้องผู้ชายก็ สวนแห่สวนทรายแต่ว่า ถ้ามัดแตะแล้วก็ผู้หญิงก็สวนคือกันเลยพี่น้อง สวนแห่สวนทรายสวนปูน ก็เฮ็ดคือกัน
โอ้ยมันหมอไปว่ากับหมอเวียด อ่าปีนนั่นน่ะ ทางเขาน่ะสูสีกันเลยทางเขาก็ คือกัน ที่นี่คือกัน
พี่พี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดไปเลยเฮ็ดซ้ำงบหั้นแหละเนาะพี่น้อง บางงบเฮาเสริมได้แต่ไปแม่ ไปสวนเด้อค่ะ <laughs> เอ่อ ปูนเนาะพี่น้องเพิ่นกองไว้นี้ กองทรายไว้นี้ ทรายเพิ่นก็กองไว้หลายบ่อนอยู่เลยพี่น้อง ที่ กองไว้ข้าง หัวเฮือนบ๊อบบี้กะ หลายเนาะพี่น้อง กองไว้นี่ก็กองแล้วก็กอง กองข้างหน้าก็กองพี่น้อง เดี๋ยวไปหับบักหุ่งซอยอีแม่ก่อนเด้อพี่น้อง สิไปหับบักหุ่งซอยอีแม่แม่ ไปไป ไปหับบักหุ่งอยู่สวนพี่น้อง สิไปต่อยบักหุ่งก่อน ว่ะ สิบ่ให้มันสุกแห้งดอกพี่น้องสุกแห้งยามใดก็บ่ได้กินหั้นนะ มีแต่คนเอาไปก่อนก็ได้สิต่อยเลยซะ อึ มาสวนกับแม่พี่น้องจะฮดดอกบ่แม่
เนาะนะครับ
สบายดี
ไป จะมาหาต่อยทางห้องจุก
เดี๋ยวขอสิลงไปฮดเด้อมื้อบ้านนี่ใส่ปุ๋ย หมักถั่วไปพี่น้องไก่สิพ่ออันน่ะใส่อันน่ะแต่บ่มีขาง สิไก่สิใส่ขางนะบ่มีขาง เนื้อนี่ก็เอาแล้วแม่ เนื้อนี่ก็เอา เขาบ่เคยได้กินซุปกกนี่จักเถื่อบักได้หลายพี่น้องบ่ได้กินจักเถื่อ พี่น้องนี่บักหุ่งเหลือง
จะได้สมัยเจ้าเล่นนี่ สิปวดไม้ขับมันสิบ่ฮักลูกบ่
บ่ปลดล็อกไหมคำ ตัวใหญ่ดีเลย
ไม่ใช่เบิดละไม้
บ่อึดหรอกไหมฮะ ผูกเต็มอยู่ เดี๋ยวสู่บักหุ่งก่อนพี่น้อง ต่อยบักหุ่งก็ เพราะว่าบ่มีคนถ่ายคลิปให้เพราะว่าสิ ให้อีแม่ต่อยแล้วข่อยสิหับคันสิหับไหลพี่น้องย่านแต่ตกแตก พี่น้อง หับแล้วเรียบร้อย แซ่บแซ่บแล้วบักหุ่งสองต้นนี่ข่อยสิเอาในมันใบพี่น้อง ต้นนี้ก็แซ่บบักหุ่งสุกมันบ่ทันได้สุกดอกพี่น้องแต่ว่าบ่อยากป้าใบป้าใบบ่ได้กินมีแต่คนอื่นไปต่อยมา กิน แล้วก็ มักหุ่งตัวนี้ก็ เรื่องนิดหนึ่งก็เอาเลยซะเอาไปโบ่มไว้เด้อแม่
อืม เรื่องรายเด้อ อืม
เรื่องน่ะก็เรื่องใด
ไหน
นี่เด้อ
เรื่องอันนั้นเรื่อง
เรื่องแดดบ่
เรื่องแบบที่นี้มันกลับมันเราเรื่องแบบถูกมันหลาย มันบัดทุกของกระบอนอันนี้มันกินบ่เป็นมันกระดาน
นี่นี่ ไปพี่น้อง
อาสวนอยู่
ลงสวนก่อน
แบบนี้พวก
หลังจากที่ขึ้นมาจากสวนสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง คลิปเพิ่นเฮ็ดทางเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง ขึ้นจากสวนล่ะพี่น้อง ขึ้นจากสวนแล้วเราสิไปเบิ่งทางที่เพิ่นเฮ็ดทาง ไปไป ไปไป เออพี่น้องตอนนี้คนมาหลายอ่ะ คนมาหลายเติบแล้วพี่น้อง จู้บันหน่อยเออจู้ซ้องกับคนหลายเติบเด้อทุกคนทุกคนเริ่มอันนี้ล่ะ เริ่มอยู่รอเริ่ม สมผสมปูนผสม แห่ทรายแล้วเพิ่นเฮ็ดกองหนึ่งจักสอบเลย เมื่อวานนี้เฮ็ดกองละแปดสอบกองละหกสอบ
ไม่ได้มีแต่ปูน
มาแต่พี่น้อง เฮ็ดส่วนน้อยเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่แหละพี่น้องเช้าสองกองแลงสองกอง เดี๋ยวย่างมา เบี่ยงขอบทางไปไป
เอามาเลย
รู้สึกว่าจู้บันน้อยเออจู้สองคนบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องคนน้อยเดียว บ่สุกก็มาถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง
ไปเรื่อยๆแล้ว
อืม เดี๋ยวถ้าเพิ่นเฮ็ดได้หลายส่ำใดเดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดเพิ่นแหละพี่น้องบัดฮอดจู้หนึ่งจู้เฮาเนาะเฮาพักสองมื้อเฮามาเฮ็ดสองมื้อแล้วเฮาก็สิกลับมาเบิ่ง เพิ่นพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดได้หลายส่ำใดเฮาก็สิมาเฮ็ดต่อเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เฮาสิกลับเมือเฮือนละพี่น้อง ถนนที่เฮาเห็นมากอะโดย ปะเฮาสิเมื่อแล้ว เฮ็ดได้หลายเติบพี่น้องแต่วัดมา โอ้ย พวกเฮาก็สิมีทางดีๆย่างล่ะพี่น้องไปเมื่อปะ สวัสดีป้าดุ้งเบิ่ง
สบายดีปะเด้อ
ไปไป เป็นหยังจะเป็นหยังกับน้องอ้นมื้อเช้านี่ คือหาย ผิดกันก็อ้นบ่ อ๋อคือผิดกันเป็นหยังเรื่องราวเป็นจังไดจังผิดกัน
มันมาให้ใครเอาหาเข้ามา
โอ้น้องอ้นมาให้ตุ่มผ้าห่ม ผิดกันจักอีสังเลยพี่น้องน้องอ้นก็ไปค้นตังค้นโตะไม้ไว้จนเบิด อ้นเอ้ย สารบอบ มันนี่เบิ้งมาหาเบิ้งมาเคลียร์ใจกันเบิ้งจักบาท มันนี่มาเคลียร์ใจกันนี่มา มาเอื่อยมา มาเคลียร์ใจกันเบิ้งเป็นจังไดปัญหาชีวิต เมื่อเช้านี่พิษกันบ่ ไปเอามานั่งเองที่ตอนนี้อาถือมาจากไปเอามานั่งเองติเอื่อยก็เอามาคนละอัน <laughs> นั่งนั่ง นั่งเองนั่งเอง อ๋อจะหักกันก็เอื่อยบ่ หักกันเนาะ
พูดครับ
อีสังเกาะ หักกันบ่
พูดครับ
เอาดีๆตี หักกันบ่
ครับ
หักบ่
ครับ
เออ เห็นกล่องหักกันเอาสบายดีปะลุงไงตี้
คุยปดู
เออจะหักเอื้อยบ่
เนี่ย
เอื้อยหักน้องบ่
หัก
อ้ากอดกันให้เบิ่งหน่อยตี้ กอดกันเบิ่งกอดกันเบิ่งหักกันนะ อืม หักกันเนาะ กอดเอื้อยหน่อยตี้ เออหักกันพี่น้องอ่า เมื่อคืนนี่ก็เป่าเค้กน้ำกันเนาะหักกัน สมศักดิ์วัน เดี๋ยวมาบักสุกว่ามาบักสุกคือกันกับบักสมศักดิ์เอง คือกันกับบักสุกอดีมาตัวนี้
ไป
<laughs>
มาเจ้าค่ะ
มีมี
ปั๊มพี่
บ่
เออ
โอ้
ปั๊มคน
ระวังลมได้อดนั่งจะสะ
อันนั้นนม
นั่งดีๆ
จังไรนมหัวแตก
เออ
ปุ่ม บ่มีใครหัก
ฮักคอยสิว่าหักหักกันเด้อ หักกัน
หยัง
โอ้ โอ้ ปาด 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 เก่ง
น้องอัน
เก่งคัก เออเฮ็ดอีกวังหาเฮ็ดอีกวังหา ปาดมือ มือนี่ได้ปาลูกสิได้เบิ่งคนเก่งเอาเอื้อยก็ออกติแหละเอื้อยก็วิดพื้นคือจะเฮ็ดฮะ มือนี่แหละเออ
เป็นที่
โอ้
เออไปไว้ซื้อ
ปาโทนเฮ็ดอีกวังหา โอนเฮ็ดอีกว่างลาให้ปลาลุงเบิ่งป๊อดโธ่ คักอีดี จังได้จังเฮ็ดเป็นเนาะ คือคนเก่งนี่เนาะเฮ็ดจังซั่นเนาะ จังได้จังเฮ็ดเป็น ป๊อ เฮ็ดแขนเดียวหั่นนะ ป๊อ
ยืน อะไรยืน เฮ้ยยืนด้วยยาย
อ๋อโธ่ จังได้จังเฮ็ดเป็น
เปีย
โดย
ตรงนี้ยืนเดียว
ออกกำลังกายให้เบิ่งในอยติว่าบัดหนึ่ง
เอาเปีย
หือ
ยังยืนอยู่นี่
ยุ่น ยุ่นตัว
ยืน ใครสิขี่กับน้องอันจะขี่กับเขาคุย
เอาอีกติวะออกกำลังกายคือมึงอย่างนี่มันเท่ดี เออผู้หนึ่งออกสองแขนผู้หนึ่งออกแขนเดียวโอ้ค่อยสิเก่งกว่ากันปาโจอู้อื้ออื้อ
เย่
โอ้ กู ปาเนาะ
มันเป็นแพงแบบแบบ
เอ อ
เลิก
เอาอาบอกว่าเฮ็ดจะได้ กินข้าวเช้าแล้วแล้วพี่น้องกินข้าวกับขวดมันจิรีดกับต้มปลาทูแล้วก็กับ อ่าก้อยซีดเนาะพี่น้องกับปิ้งซีด บ๊ายบายนะ
อะไร
จุ๊บจุ๊บปลาลูกนะตี อืมโอ้ไฟได้ใส่จุ๊บ เอาบ๊ายบายงามๆนะตี
บ๊ายบาย
เออ พี่น้อง